สปช.ราชภัฏทั่วประเทศ จะทำงานร่วมกัน เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารและข้อคิดของคนกลุ่มนั้น ซึ่งคนหลายคนเห็นเขาน้อยมาก เพราะเขาอยู่ไกลจากศูนย์กลางของการปกครองของประเทศ หรือห่างจากกรุงเทพ เขาอาจจะเป็นประชาคมที่อยู่ชายขอบชายแดน หรือแม้อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะกล่าวว่ายังไงนะครับ แต่ตามธรรมเนียมไทยก็บอกว่าขอให้อายุวันโนสุขังพลังนะครับ ขอบคุณครับ
รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ ท่านที่สอง ท่านประธานที่ประชุมอธิการบดีราชภัฏ แล้วก็ท่านอธิการรองอธิการราชภัฏทั้ง 40 สถาบัน ตลอดจนสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง ในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นับตั้งแต่ที่มีการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนขึ้นมานั้น เรามีการตั้งอนุกรรมาธิการการรับฟังความเห็นประชาชน 77 จังหวัด มีจุดคิดที่จะฝันในอนาคต 20 ปีเป็นอย่างไร ช่วงนี้พวกเราสถาบันราชภัฏทั้ง 40 สถาบัน ถือเป็นองค์กรที่ มีคุณูปการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มาเยอะแยะมากมาย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เป็นจุดกายและเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการปฏิรูประดับพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ผมจึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้สภาปฏิรูปแห่งชาติได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับทาง 40 สถาบัน ในการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติลืมชื่อดิฉันค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะท่านประชาเตรัตน์ ท่าน ประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 40 แห่งนะคะแล้วก็ท่านสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ได้มีความยินดีค่ะและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวที่ได้มา มีส่วนร่วมนะคะในเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือระหว่างสถาบันราชภัฏ 40 แห่งนะคะกับ คณะกรรมาธิการ วิสามัญการมีส่วนร่วมและก็รับฟังความคิดเห็นของประ
เฮด้วยเฮเฮ